แล้วก็มาทดสอบการเล่นเกม Cyberpunk กับโน้ตบุ๊กนะครับผมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen เก้า นะครับผม Core สิบสอง thread แรม สิบหก กิกะไบต์ สองพันหกร้อยหกสิบหก การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับเผื่อเพื่อนเนี่ยเอาไปเป็นแนวทางว่าโน้ตบุ๊กเพื่อนใช้การ์ดจอ สองศูนย์หกศูนย์ อยู่สามารถเล่นเกม Cyberpunk ได้ไหมเล่นได้ประมาณไหนเพื่อนจะได้เอาไปข้อมูลตัดสินใจซื้อเกมนะครับ การปรับตั้งค่านะผมผมได้ลองปรับการตั้งค่าหลายๆตั้งค่าแล้วนะครับการปรับตั้งค่าที่เหมาะสมที่สุดคืออ่ามาดูกันนะครับ คือ low นะครับปรับ low Full เอช ดี นะครับจะเล่นลื่นนะครับเพราะว่า frame rate มันจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับถ้า drop ลงไปมากสุดก็ประมาณห้าสิบเฟรมนะครับมันจะเล่นลื่นถ้าปรับสูงไม่ค่อยลื่นนะครับมันจะหน่วงนะครับแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพึงพอใจนะครับ โอเคเรามาลองเล่นกันดูครับผม อันนี้แบบบวกกันหนักๆเลยนะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามรีวิวกันได้เต็มๆเลยนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นสายทำงานนะจะเป็นเน้นทำงานแต่ก็เล่นเกมได้นะครับ มาดูกัน โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ ด่านนี้ผมเล่นหลายรอบแล้วไม่ผ่านสักทีนะครับ ไอ้เชี่ยระเบิด เออ ฉลาดอีกต่างหาก เนี่ยแค่สี่สิบเมตรเนี่ยไปไม่ผ่านสักทีนะ สักครู่ครับผม โอ้โห เพื่อนกูไปตายไหมนะฮะหรืออะไร อย่าบัง โอเคครับเด็ดหัวไปหนึ่ง ระเบิดมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้า อ๋อเพื่อนวิ่งตัดหน้ากล้องอีก โอเคครับตายไป ระเบิดมาอีกแล้วเออ ฉลาดจริงๆว่ะ เราเราต้องฉลาดกับมันนะครับ ลูกจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเอ้ย นี่เราต้อง เราต้องอยู่ในซอกไม่บอกใคร เออเอออะไรมันมาเหรอ วนมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้ว อย่างนัวอย่างนัว ลุกขึ้นมาหนู ตายระเบิดมาแล้วเว้ยเว้ยหนีมาเพื่อน เออ โอ้เหลือห้านัด ฉีดฉีดฉีดอะดรีนาลีนเออ เราต้องใช้ลูกให้คุ้มค่า สามสิบนัด โอเคตายไปอีกหนึ่ง โอ้ระเบิดมาแล้วหนีดิวะเออ มันเหลือกี่ตัววะไปเว้ยเคลื่อนทัพเว้ยเพื่อน โอเคหมดยังวะ เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน อยู่ไหนมันอยู่ไหนเพื่อน ไหนวะ ยิงใครวะ โอ้นี่ไง โอเค กูมาเพิ่มอีกเหรอ อีกยาวไกลครับด่านนี้ เก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อน ไหนวะ ไปครับ ขึ้นไปไงวะ ไปครับ ขึ้นบันไดนะ เครื่องนี้ระบายความร้อนค่อนข้างดีเลยนะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู วิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ห้องไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะเพียวๆเลยนะผมปกติเพื่อนๆที่เล่นไปก็ เปิดแอร์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นะครับ save ก่อน save ก่อน save ก่อนโอ้โหอุตส่าห์ผ่านมา ตั้งไกล อืม นะครับ เราจะรีวิวสักประมาณสิบนาทีนะครับ นี่ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบ โอ้โห ยังแข็งอ่ะ เอาเพื่อนอย่าบังสิฟ้า โอ้ย อืม ตายครับโอ้โหระเบิดไฟ มีปืนใหม่อะไรเราเก็บบ้าง
Not far now, I think. Exit close.
โอ้สี่ร้อยนัดจัดไป โอ้โหเยอะว่ะเอาน้อยหน่าไปกิน อืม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  โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ กระสุน cover me โอ้ยระเบิดเพื่อนโอ้โหกระเด็นน่ะ โอ้เออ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 เราจะไปแบบโง่ๆไม่ได้นะครับ หาก่อนหาก่อน ตาย ตาย เมื่อไหร่จะได้ออกไปวะ มีอะไรให้เก็บเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิเพื่อน โอ้ยโอ้ยโดนไฟลวกทองทองทอง
Come on, cabrones!
ทองกัน
I'm here for you!
เก็บของกันครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหแรง เอามันทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ อุ้ยอุ้ยโห กล้องสายเลย save ก่อนครับเราต้อง save เป็นจังหวะนะครับเดี๋ยวตาย <laughs> save เกมอะไรเนี่ย save ไม่ได้หรอหรืออะไร หืมจอบอกเลยว่าจอตัวเนี้ยสีโคตรจัดเลยนะครับเพราะว่าจอตัวนี้เป็น Adobe อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันให้สีที่แบบสมจริงสุดๆอ่ะเหมือนกับตาเราเห็นเลยอ่ะนะครับ แล้วก็ resolution จอตัวนี้เป็น สี่ เค ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อย เปิดไฟ ได้ออกไปหรือยังวะ โอ้โห ไกลเกิน หาที่กำบังเว้ยหาที่กำบัง เจอบอสมันปะเนี่ย save ก่อน save ก่อน อืมโคตรไกล เปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไงวะ
Now where you hiding?
นะ Snake Post Royal Option อะไรวะน่ะ เปิดก่อนได้เปรียบครับผม อุ้ยเหี้ยเฮ้ย เอาแล้วเจอของใหญ่แล้วกู อืม อุ้ยโอ้โหเจอบอสแล้วครับผมเจอบอสแล้วตอนนี้ แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ อืมโอ้โหเกือบตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ผมทำลายลูกกระจอกมันก่อน อืม โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยติดติดติด โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเราจะฆ่ามันยังไงวะ เฮ้ยปืนปืนปืน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เก็บเก็บเก็บ อืม ถ้าเรายืนยิงโง่ๆเราจะตายไหมวะ โอ้จะตายแล้วเดี๋ยว โอ้แม่งมีบาเรียด้วยอ่ะ โอ้ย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  โอ้ยแม่งวิ่งแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 มันวิ่งมาใส่กูแล้ว ไหนวะ บัฟก่อนบัฟก่อน ผมแม่งวิ่งมาแล้ว อืม โอ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหมียิงเลเซอร์ด้วย โอ้โหหน้าสั่น ชิบหายแล้ว โอ้ยยังไง เอช พี มัน ระเบิดระเบิดระเบิดกูมีไว้ทำไมวะเนี่ยเออ เออเอาหน่อยเว้ย นี่ครับบทหนักๆนะ ถือว่าเล่นได้ผมสองศูนย์หกศูนย์ถือว่าสนุกเลยแหละนะครับถ้าใครมีโน้ตบุ๊กการ์ดจอสองศูนย์หกศูนย์นะโอเคเลยครับ โหยหมอบแล้วหมอบแล้ว เก็บให้หมดเก็บให้หมด เย้ เรียบร้อยมีของฝากไหมเนี่ยมีของฝากไหม อืม หนืดเลยครับหนืดเลย แล้วทำไมกูหนืดจังวะ ฮะเจ็บเหรอหรืออะไร หนักเหรอ หนักชัวร์เลยผมว่า หนักแน่เลยอ่ะ เห็นนะ ผมว่าผมหนักของแน่ๆเลยครับแป๊บนึงนะ นี่กูแต่งตัวอะไรของกูวะฮะ เอาปืนทิ้งก่อนอืม อืม อืม อ เย้ได้ออกมาข้างนอกแล้ว save ไปก่อน save ไปยังวะเนี่ย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกม Cyberpunk การ์ดจอบนตัวโน้ตบุ๊ก อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับเล่นได้สบายเล่นได้ลื่นเลยแหละนะครับสนุกด้วยนะ เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันนะครับใครดูอยู่แล้วผมอยากได้โน้ตบุ๊กสเปคแบบนี้หรือว่าคอมพิวเตอร์สเปคแบบนี้ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Busy.